อ่าสวัสดีครับ วันนี้ผมจะมาแนะนำนะครับแบรนด์ไม้กอล์ฟที่เป็นไดรเวอร์นะครับที่ผมเชื่อว่าถ้าใครมีโอกาสมา fitting เนี่ยครับผมเชื่อว่าจะต้องตีไกลทุกคนนะครับ ผมมีเหตุผลรองรับนะครับ เพราะจริงๆแล้วเนี่ยผมใช้ตัว Titleist มา สี่ ปีละ นะครับในในวัย ห้าสิบ นะครับแต่ตั้งแต่ ตั้งแต่ ที เอส รุ่นแรกนะครับ ที เอส สอง แล้วก็ ที เอส ไอ สอง อ่าล่าสุดนี่เขาจะเป็นตระกูล ที เอส อาร์ ตอนนี้ออกมา สาม รุ่นนะครับ เหตุผลที่ว่า ผมแนะนำว่าถ้าได้มามีโอกาส fitting กับแบรนด์ Titleist ที่เมืองไทยครับผมว่าเชื่อว่านักกอล์ฟจะได้ไดรเวอร์ที่ตีไกลขึ้นแน่นอนนะครับ ไม่ใช่ว่าแบรนด์อื่นไม่ดีนะครับ แต่ว่าด้วยตัวเขาเรียกว่า ตัวโครงสร้างของการ fitting ที่เนี่ยมันเป็นการตีลูกกอล์ฟจริงๆ เราสามารถมองเห็นลูกกอล์ฟว่ามันพุ่งออกไปยังไง ไกลแค่ไหนตรงแค่ไหนเนี่ยครับแล้วก็ ลูกกอล์ฟเนี่ยไม่ใช่ลูกกอล์ฟในสนามไดรด้วยลูกกอล์ฟที่เขาใช้เนี่ยเป็นลูกกอล์ฟที่บรรดาพวกโปรเวลาแข่งขันในทัวร์เนี่ยเขาจะไว้ใช้ในการซ้อมด้วยเป็นลูกกอล์ฟของ Titleist Pro วี วัน Pro วี วัน เอ็กซ์ หรือว่าแม้กระทั่ง เอ วี เอ็กซ์ นะครับแล้วก็ได้ลองกับเครื่อง launch monitor ที่เป็นอันดับหนึ่งของโลกนะครับตัว TrackMan นะครับวันนี้ ผมอยู่กับโปรของ Titleist แล้วครับ
สวัสดีครับ
เป็นไงที่เมื่อกี้ผมอธิบายนี่มันมีอะไรตกหล่นไหมหรือมีอะไรเกินจริงไหม
ไม่ครับ จริงทุกอย่างตามตาม
อือฮึ
factor ทุกอย่างเลยครับผม
อ่าฮะอ่าฮะก็ ที่นี่คือวิธีการเข้ามานี่มันต้องเสียตังค์ต้องอะไรยังไงมั้ง
ตอนนี้ยังไม่เสียตังค์ครับ ในเมืองไทยยังไม่เสียตังค์ครับแต่ว่า
แต่ผมได้ยินคำพูดนี้มาสี่ห้าปีนะ คือตอนนี้ไม่เสียตังค์ผมก็นึกว่าเออเดี๋ยวปีหน้าเสียตังค์ก็ยังไม่เสียตังค์
ก็ตอนนี้ก็ยังไม่เสียตังค์ใช่ครับก็
แต่ได้ข่าวว่าคิวแน่นมากเลย
ก็ล่วงหน้าเป็นเดือนครับผมใช่ครับ
อืมกระบวนการในการ fitting อ่ะตัว driver นี่มันมันจะเป็นยังไงเราสามารถเอาตัว อ่ายี่ห้ออื่นมาลองได้ไหมมีมีการห้ามไหมไม่เอาไม่ได้
ได้ครับเอา ไม่ไม่เลยครับไม่เลยคือเราเราเราอย่างแรกเลยที่เราอยากให้ทำก็คือเอา driver เดิมมาเป็นตัวตั้งก่อนนะครับแล้วก็บอกโจทย์ว่าโอเค
อื ม อ๋อ
stock shot เป็นแบบไหนต้องการช็อตแบบไหน
อืม
prefer ให้แบบว่า carry ลึกขึ้น
อืม
วิ่งเยอะขึ้นไหมหรือหรือแล้วแต่นักกอล์ฟแต่ละท่านว่าเอ่อ
อืม
stock shot เขาเป็นยังไงแล้วแล้ว preference ว่าอยากปรับอะไรให้ดีขึ้นบ้างเราก็จะแต่งให้ครับ
อืม อ๋ออยากได้เรื่องไหนบางคนอาจจะไม่ได้เรื่องต้องการเรื่องระยะทางอยากได้เรื่องทิศทางอะไรอย่างนี้
ใช่ครับ
บางคนอยากได้ flight ball ที่สูงขึ้นต่ำลงบางคนก็แต่ส่วนใหญ่เขาในเรื่องอะไร
ใช่ครับ ก็ก็ระยะครับผม
ระยะทางเหมือนเหมือนผมเลยในเรื่องระยะทางเลยนะครับ
<laughs> ใช่ครับ
แต่ผมจะจะใส่เรื่องทิศทางด้วยเพราะว่ามันจะได้เล่นเกมง่ายขึ้น
ใช่ มันจำเป็นด้วยกันทั้งหมดเลือกฝั่งแฟร์เวย์ได้ก็เลือกเข้าธงได้ง่ายขึ้นครับ
อืม อ่าแล้วก็มันใช้ระยะเวลาประมาณสักนานไหมกว่าจะกว่าจะ
อืม
fitting คนคนหนึ่งสำเร็จอะไรเงี้ย
สามารถแบบบางทีสิบนาทีก็เสร็จแล้วก็มี
อ๋อ
นะครับถ้าถ้าแบบได้ตามโจทย์ที่ตั้งไว้แล้วอะสิบนาทีเสร็จก็มีครับ
อืม อ่า
หรือว่าชั่วโมงครึ่ง ไปจนถึงชั่วโมงครึ่งเลย
แล้ว แล้วสูงสุดสมมุติว่าหาไปเรื่อยๆนี่ใช้เวลาประมาณต่อต่อหนึ่งคนที่ใช้เวลาประมาณเท่าไหร่
ก็ชั่วโมงครึ่งก็ก็ถือว่า max out แล้วครับ
อ๋อชั่วโมงครึ่ง
เพราะว่าตีต่อเนื่องกันชั่วโมงครึ่งนี่ก็ไม่ใช่น้อยนะครับ
อืม
ก็เหนื่อยอยู่เหมือนกัน
อ่าอ่าโอเค
ครับ ใช่ครับ
ก็วิธีการก็ต้องจองมาตามเว็บไซต์เดี๋ยวผมขึ้นเว็บไซต์ให้แล้วกัน
ครับผม
ก็กดจองเข้ามาได้ข่าวว่าคิวล่วงหน้านี้น่าจะจองกันเป็นเดือนสองเดือนประมาณนี้
ประมาณนั้นใช่ครับใช่ครับผม
ประมาณนี้ใช่ไหม คือมาถึงปั๊บเราก็จะให้เขาเอ่อลองทดสอบตัว ไดรเวอร์ก่อน
ก็เริ่มแรกก็คือ
ของ
warm up ก่อน
มองอัพก่อน
พอ warm up แล้ว club speed มันมันไม่ไต่ขึ้นเสถียรแล้ว
อืม
เริ่มนิ่งแล้วกล้ามเนื้อเริ่มได้
อ่า
eye hand coordinate เริ่มได้แล้ว
เออ
เราก็จะเริ่มทำการ fitting กันครับผม
ก็เขาตีปั๊บก็รู้สึกว่าเฮ้ยเขาเข้าที่แล้วอะไรเงี้ยแล้วเราก็มีการเก็บข้อมูลอะไรเงี้ยเก็บข้อมูลของไม้เขาก่อน
ใช่ครับ ใช่ครับ
แล้วก็ค่อยมาไม้ของ ทางนี้
ถูกต้องครับผม ว่าเราเราสามารถใส่อะไรเข้าไปได้บ้างดูว่าเอ๊ะ
เออ
spin น้อย แต่ launch น้อยด้วย เราจะทำอะไรกันดีอะไรเงี้ยครับ
อืม มีมีการให้เขาเลือกเยอะไหม
มีการให้เลือกไหมก็ เยอะพอสมควรครับ ใช่ครับ
แล้วมีหนักเบาอะไรหลากหลายเยอะไหม
มีมี range น้ำหนักตั้งแต่ สามสิบห้า กรัมไปจนถึง
สามสิบห้ากรัม
เจ็ดสิบแปดสิบ กรัม
สามสิบห้ากรัมนี่น่าจะเป็น air speed หรือ speed air ป่ะ
Airspeeder ใช่ครับ
แอร์ speeder นะ
ครับผม
แล้วก็หนักสุดเท่าไหร่
หนักสุดก็มียันแบบแตะแตะแปดสิบ กรัมอะครับอันนี้
แต่แต่แปดสิบกรัมโห
ใช่
หนักมาก
ในใน driver นะครับ
เออ
ครับผม
อ๋อแล้วก็มีเฟกก็มีมีเฟกครบด้วย
L A R S X
ครบหมดเลยความยาวอ่ะความยาว
ใช่ครับ ความยาวมีมีเยอะอยู่ครับ range ตั้งแต่ สี่สิบสี่ ครึ่ง ยัน สี่สิบห้าจุดห้า สี่สิบ สี่สิบห้าจุดเจ็ดห้า ก็มีครับผม
อ๋อสี่ห้าเจ็ดห้าก็แถวสี่สี่ถึงสี่ห้าเจ็ดห้าอะไรเงี้ยแล้วองศาองศาตอนนี้มีเยอะไหมที่นี่
ใช่ครับ มีมี range ตั้งแต่ driver นะครับแปดถึงสิบสอง องศา
แปดสิบสองสิบสองโอ้ก็ครอบคลุมหมดนะ
ใช่ครับ ครับ
แปดคนแปดสำหรับคนที่ตีโด่งมากๆแล้วต้องการลดให้มันต่ำลง
ใช่ครับ
แล้วก็สิบสองคนที่ตีไฟต่ำเกินไปต้องการให้มันสูงขึ้น
launch ได้ ใช่ครับ
เออก็ค่อนข้างครบนะขาดอะไรอีกอ่ะ
ก็ขาดอะไรอีกก็ขยับไปไม้สามได้เลยครับพี่
อ๋อ
<laughs> ไม้สาม loft สิบสามก็มี
อ๋อก็เรียกว่าถ้ามาที่นี่เราเราจะต้องเจอเนื้อคู่แน่นอน เนื้อคู่ที่จะเจอ
ใช่ครับ
driver ที่จะช่วยทำให้เราตีไกลขึ้น นะครับแล้วไกลขึ้นแบบที่
ใช่ครับ
เอ่อจริงๆเราสามารถเห็นข้อมูลทั้งหมดเลยคือ ไม่มีปิดบัง
ไม่มีปิดบังครับผม
หนึ่งเห็นค่าที่อยู่ในจอ
ใช่
คอมพิวเตอร์ นะครับสองเห็น flight ball จริงๆว่า
ใช่ครับ ถูกต้องครับ
flight ball มันไป ไปประมาณไหน ไกลขึ้นจริงไหมอะไรอย่างนี้
ใช่ครับ ใช่ เราเราตั้ง trackman เป็น sea level อยู่แล้วแล้วก็
อ่า
normalize ไว้ เพราะว่าทวนลมตามลมไม่มีผลอยู่แล้ว
อ่าอ๋อ normalize ก็คือไม่เกี่ยว
ครับแล้วก็ จาก fact จริง ๆ เลยว่า speed ball เป็นไง launch เป็นไง
อื
spin เป็นไง
ม
carry total เป็นยังไงอะไรอย่างเงี้ยครับ
อืม ที่สำคัญนี้ผมชอบมากที่สุดเลยก็คือว่าได้ใช้ลูก Pro วี วัน กับ Pro วี วัน เอ็กซ์
ลูกจริงๆใช่ครับ
ลูกจริงๆ ยิ่งถ้าใครใช้ลูกนี้ในการออกรอบเป็นประจำอยู่แล้วเนี่ยโหยิ่งต้องมาเลย ยิ่งต้องมาเลย
ใช่ครับ
ก็คือจริงๆผมผมใช้ตัวนี้มามาตลอด นะครับ แล้วก็ต้องยอมรับว่ามีช่วงหนึ่งผมตีไดรเวอร์ ไม่ค่อยเข้าแฟร์เวย์
โอเค
เพื่อนๆในก๊วนจะรู้เลย มีช่วงหนึ่งคือไม่ไม่ใช้ไดรเวอร์เลย ไม่ใช้อยู่ประมาณ สี่ห้า ปีอะไรเงี้ย
โอเคนานนานอยู่พอสมควร
ไปใช้ใช้พวกใช่ใช้พวกไฮบริดอะไรเงี้ยเพราะหาไดรเวอร์ที่เข้ามือไม่ได้เลย จนมาเจอตัว ที เอส สอง ตัวแรกอะเข้ามือ
โอเค
แล้วก็ตั้งแต่นั้นมาก็คือไม่ ยังไม่ยังไม่ไม่มีการย้ายค่ายไม่มีการเปลี่ยนแบรนด์เลย ก็คือใช้ตัวนี้มาตลอด
เสถียรอยู่แล้วใช่ไหมครับ
นะครับ เสถียรอยู่แล้ว จริงๆก็ไม่ได้อยากไม่ได้อยากปิดกั้นตัวเองว่าไม่ไม่ไปลองค่ายอื่นนะ แต่ว่าค่ายอื่นมันยังไม่มีเอ่อเขาเรียกว่า facility ค่ายอื่นยังไม่มี facility ขนาดนี้ก็คือว่ามีช่องให้เราตีเป็น private นะครับมี
ครับ
launch monitor ตัว TrackMan แล้วก็ เห็นของจริงเลยว่า เมื่อกี้ผมจะเล็ง สองร้อยห้าสิบ มันไป สองร้อยห้าสิบ จริงหรือเปล่าอะไรเงี้ยประมาณนั้น
เห็น curvature ของลูกชัดๆเลยใช่ไหมครับ
ใช่ใช่ใช่ฮะใช่ ก็ถ้าใครอยากสนใจจะมา fitting ตัว driver ที่นี่เนี่ยก็คือ ก็จับจองเข้ามาที่
เว็บไซต์
เว็บไซต์ตามที่ผมส่งลิงก์ให้
ใช่ครับ
หรือโทรเข้ามาได้ไหม
โทรเข้ามาได้ครับแต่ว่าเฉพาะวันทำการเบอร์ต้องเป็นเบอร์พี่อ้วนครับ
จำเบอร์ได้ไหม อ๋อ อ๋อ ต้องเบอร์อีกคนหนึ่ง
<laughs> ใช่ครับผม
อ๋อ โอเค
จะเป็นเบอร์ของ center เลยก็คือสมมติถ้าถ้า center ปิดวันนี้ โทรศัพท์จะไม่มีคนรับเพราะว่าทุกคนหยุดงานแล้วไม่มีใครเอาโทรศัพท์กลับไปด้วย
อ๋อ อ๋อ ก็สะดวกที่สุดก็คือว่าอ่า
เว็บไซต์
เว็บไซต์เข้าไปในลิงก์เลย
ใช่ครับ
แล้วเขาจะมีตัวเป็นปฏิทินขึ้นมาเลยว่าวันไหนว่างว่างสล็อตกี่โมงอะไรเงี้ยแล้วเรากดจองเข้ามารับรองว่าท่านจะได้ไดรเวอร์ที่เข้ามือเป็นเนื้อคู่จริง
ใช่ครับ
ๆ แล้วก็ตีได้ไกลและก็ตรงอย่างที่ท่านต้องการครับ